มีที่ดินไปแล้วหนึ่งค่ะ ค่ะใช่ เอาไปทำบังเกอร์ก่อน คุณก็รู้ผมชอบเอาลงก่อนไงใช่กับสิ่งที่ได้มาคือคือคุ้ม คุ้มมาก คุ้มมากกับสิ่งที่คุณถ้าถ้าเกิดคุณได้เห็นข้อความบางอย่างที่ทั้งทหารบอกว่าผมได้หลบในหลุมหลบภัยของพี่บุ๋มครับ พวกผมทั้งฐานปลอดภัยดีครับคำนี้ ปลื้มมาก
นับเป็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือประเทศชาติในยามเกิดวิกฤตค่ะ เมื่อบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีในฐานะประธานมูลนิธิองค์กรทำดีที่ตัดสินใจจำนองที่ดินส่วนตัวค่ะ เพื่อเป็นการระดมทุนสนับสนุนอุปกรณ์ก่อสร้างบังเกอร์ให้กับทหารชายแดนไทยกัมพูชา โดยบุ๋มปนัดดาได้เปิดใจผ่านนายเอนเตอร์เทนว่า เธอได้นำที่ดินส่วนตัวรวมเนื้อที่กว่า สี่ ไร่ไปจำนอง เพื่อจัดหาเงินทุนกว่า สองล้านห้าแสน บาท สำหรับการจัดซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างบังเกอร์จำนวน สิบเอ็ด จุด บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา มีจุดประสงค์เพื่อเสริมความปลอดภัยให้แก่ทหารไทยผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละ
มีที่ดินไปแล้วหนึ่งค่ะ ค่ะใช่ เอาไปทำบังเกอร์ก่อน คุณก็รู้ผมชอบเอาลงก่อนไง ผมชอบเอาเงินลงตัวเองลงก่อน ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว บังเกอร์ บังเกอร์คุณเขาคิดว่าเท่าไหร่
เออ
สิบเอ็ดฐานอ่ะ
ค่ะ
สิบเอ็ดฐาน
ยอมเอาที่ดินไป เข้ามาก่อน
ใช่กับสิ่งที่ได้มาคือคือคุ้ม คุ้มมาก คุ้มมาก
ล่าสุดบุ๋มได้โพสต์ภาพบทสนทนาค่ะ ทางแชท ซึ่งเป็นรายงานสถานการณ์จากพื้นที่ชายแดนระบุว่า หน่วยทหารที่เคยได้รับอุปกรณ์และบังเกอร์จากการสนับสนุนของมูลนิธิได้รับการโจมตี แต่ทุกคนปลอดภัย โดยเธอได้เขียนแคปชั่นแสดงความรู้สึกว่า คุ้ม แค่ได้ยินว่าทหารทุกคนปลอดภัยกับสิ่งที่เราทำลงไป คุ้มค่าจริงๆค่ะ ทั้งนี้ยังพบว่ามีเหล่าคนดังได้ร่วมกันรวบรวมสิ่งของและเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อนำมามอบให้แก่ทหารกล้า ผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี เพื่อเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายสามารถยืนหยัดทำหน้าที่รั้วของชาติ เฝ้าระวังปกป้องชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งยังคงเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าจะกลับคืนสู่ภาวะปกติเมื่อใด มาร์คทาวิมพีเซียวตง ในฐานะตัวแทนกลุ่ม The Mark Club กล่าวว่า พวกเราได้ร่วมแสดงจุดยืนในการให้กำลังใจพี่น้องทหาร ด้วยการ support ต่อสถานการณ์เหตุการณ์สู้รบที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยทันที หลายๆคนอาจจะเห็นและคิดว่าพวกเราเอาแต่แต่งตัวสวยๆ เฉิดฉายไปวันๆ แต่ความจริงเราตระหนักในสถานการณ์สู้รบที่ชายแดน เช่นเดียวกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ และอยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคนที่มีกำลังออกมาช่วยกันสนับสนุนประเทศไทยของเราด้วยกัน ด้านน้องแก๊ปหนึ่งในกลุ่มคนดังที่ร่วมกิจกรรม ได้ฝากข้อความถึงพี่น้องทหารทุกนายว่า วันนี้เราคงจะเห็นความสำคัญของทหารกันแล้ว ใครที่เคยถามว่ามีทหารไว้ทำไม ก็ขอให้รู้ตัวเสียที และได้ส่งกำลังใจไปยังทหารทุกนาย และครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนที่รักในการทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ ขณะที่น้องมายกล่าวเสริมว่า ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ มีส่วนร่วมแสดงความห่วงใยในประเทศชาติ ส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารที่เป็นรั้วปกป้องประเทศชาติ เธอยังได้กล่าวถึงสถานการณ์กับประเทศเพื่อนบ้านว่า กรณีของประเทศเพื่อนบ้านที่เกิดปัญหาในวันนี้ เคยเป็นประเทศพี่น้องกันมา เราอยากเห็นการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี ใช้การเจรจาด้วยความละมุนละม่อมกันดีที่สุด พร้อมทั้งได้ตักเตือนฝ่ายตรงข้าม ให้ให้ข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อให้ทั้งสองประเทศกลับมาสงบสุขได้ในที่สุด ด้านบุ๋มปนัดดาได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่รวมน้ำใจให้พี่น้องทหารหาญ ตนเพิ่งกลับมาจากแนวหน้าเมื่อคืน และกำลังจะเดินทางไปช่วยพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมต่อไป การรวมตัวของกลุ่มคนดังในครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใย และสำนึกในบุญคุณของเหล่าทหารผู้เสียสละ เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญ ให้พวกเขานั้นมีพลังในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยต่อไป